สวัสดีวันวาเลนไทน์ค่ะ โอ้โห เดือนนี้ความรักหลากหลายนะ
เป็นความรัก
ประเทศไทยเราภายมันแล้ว
เหมือนจะเป็นวาเลนไทน์แรกที่ประเทศไทยมีสมรสเท่าเทียม
ใช่
คุณผู้ชมขออนุญาตย้อนวัยหน่อยนะเพราะว่า
เราพกกันมาคนละแผ่น
สมัยที่เราเรียนมัธยมใช่ไหมชอบคนไหนก็จะเอาไอ้ตัวสติกเกอร์แดงสีแดงๆแบบนี้ ไปแปะนะครับถ้าเกิด ชอบมากหน่อยแล้วก็แปะดวงใหญ่
เลย
เพราะฉะนั้นพี่กิ้งเอาเล็กสุดไป
แสดงว่าชอบ
รู้เลยว่าชอบแบบไหนแต่คุณผู้ชมคะมันไม่ใช่แค่เราไปแปะคนอื่นคือเด็กๆถ้าเราไม่ได้หน้าตาน่ารักถึงขั้นที่ว่าจะมีคนมาแปะ ก็ซื้อแปะเองไปเลยสิคะ
popular
อยากจะฮอตอยากจะแปะกี่ดวง
แล้วจะมีกี่ดวงก็ได้มาสิ ไข่มุกเอาดวงใหญ่ๆไปเลย
สวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีพี่บอลสวัสดีพี่กริ้งนะครับ
โอ้อันนี้คือตัวอย่างของคนที่เพื่อนไม่เล่นด้วยแปะมาเอง
อุ้ย แปะกันใหญ่เลย
แปะมาเองก็บอกเถอะ
รัวแปะนี่แปะจะเป็นนายพลอยู่แล้ว วันนี้วันวาเลนไทน์
เอา3 ดาวไหมตรงนี้แต่น้องจัดให้
เอาให้ครบเลยเต็มบ่าเต็มไหล่เลยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเที่ยงอมรินทร์นะคะ
ขอให้คนที่มีคู่รักและคนที่กำลังจะมีขอให้มีความสุขในวันวาเลนไทน์นะครับแล้วความรักเนี่ยมันมีทั้งกับหนุ่มสาวพ่อแม่เพื่อนคือมันมีได้มันไม่จำเป็นจะต้องมีเหตุผลอะไรมากมายแต่ขอให้มีสติรักอย่างมีสติเท่านั้นก็พอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องต้น
วันนี้มาแจกความรักครับ
สวัสดีครับน้องคิวปิด
คิวปิด
ยินดีรับความรักนะคะ
มีธนูมีปีกพร้อมเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ A-Pop Today ข่าวร้อนบันเทิงแซ่บครับวันนี้อยู่กับปอนสรันรักครับ
และจอยสจีค่ะ
โอ้โหคุณจอยวันนี้เราอยู่กันด้วยบรรยากาศแบบหวานแหววเลยนะวันวาเลนไทน์เดินขึ้นไปหาพี่หมีได้ไหมบนสวรรค์ตรงนี้
พี่หมีไปแล้วบินไปแล้วเมื่อกี้
อยากขึ้นไปหาพี่หมีเดี๋ยวค่อยเจอกันหลังรายการ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเย็นอมรินทร์นะคะสุขสันต์วันวาเลนไทน์ทุกๆคนเลยวันนี้เจอกับเรา3คนลูกปัดณัชยาค่ะ
ผมปอนสรันรักครับ
และอ้อนลักษิกาค่ะ
หวานๆแบบนี้ก็ต้องคู่กับคนหวานๆสวยๆฮะเตรียมดอกไม้มาให้ด้วยคุณอันนี้ให้พี่ปัดบ้างแล้วกันครับขอให้เป็นวาเลนไทน์ที่เต็มไปด้วยความสดใสแล้วก็ความรักนะครับ
คิวปิดปอน
คิวปิดปอนขอทำหน้าที่บ้าง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ติดตามทุบโต๊ะข่าวช่วงที่1นะคะ
แล้ววันนี้โลกเป็นสีชมพูเลยมีสาวๆสองคนสวยๆ
หวานเลย
ข้าง
แม่
สวัสดีวันแห่งความรักนะฮะคุณผู้ชมความรักไม่มีพรมแดนไม่มีขีดกั้นแต่ว่าขอให้รักอย่างมีสติก็แล้วกัน
ทุบโต๊ะข่าว ประสบการณ์ถึงความเข้มข้นยิ่งถึงพบคนข่าวคุณภาพทุบโต๊ะข่าวทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 18:50 น.ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 19 น.ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34